สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ คันข้างหน้านี้เลย ตัวนี้เป็นอัลติสนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด จี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่เน้นประหยัดนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเบนซินนะคะ บวก แอล พี จี นะคะ บวกแก๊ส แอล พี จี นะคะสำหรับใครที่เน้นประหยัดนะคะ บีแนะนำคันนี้ค่ะ เพราะว่าประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้า เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ รถสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ คันนี้ ด้านในเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ สีรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สิบห้า เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ไมล์แสนห้านะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราดูด้านในกันดีกว่า อ่ะ ด้านในนะคะนี่ ส่วนที่เรือนไมล์นะคะ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันกิโลเมตรนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะใหญ่นั่งสบายด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบขับรถไกลๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เบาะคนขับนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะสำหรับคันนี้นะ สวยด้วยนะคะอ่ะคันนี้นะคะ ใครสนใจจอง หนึ่งพัน จองแค่ หนึ่งพัน ออกรถฟรีดาวน์โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์มาหาบีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะสอบถามรายละเอียดตัวรถ จะสอบสอบถามเส้นทางเพื่อจะเข้ามาดูรถ หรือจะขอรูปรถเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ทักมาได้เลย สอบถามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะโทรหาบีก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง นะคะสำหรับใครที่ชอบคันนี้จอง หนึ่งพัน ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบห้า มาอยู่แค่แสนห้านะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ